ไม่ได้ ตายซะ น่าสนใจดีนี่
อย่าพูดจาไร้สาระ
มีดกลโลกัน หากเป็นเมื่อหลายปีก่อนข้าคงไม่ใช่คู่ต่อกรของเจ้า แต่ว่าตอนนี้ <laughs> เสี่ยวอูซิน ตอนนี้หวังเดินซุนก็แพ้แล้ว เจ้าจะให้สหายทั้งสองของเจ้าที่อยู่บนนั้นมาช่วยหน่อยหรือไม่ หลบหลบซ่อนซ่อน คิดว่าข้ามองไม่เห็นพวกเจ้าเหรอ
เซียวเซ่อ พวกเราถูกพบเข้าแล้วใช่ไหม
อืม
ลุยแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ได้
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
จะลงมาช่วยหรือมาซ้ำเติมเนี่ย
สายลมเย็นพัดมาหนาวเหน็บ คนเร่ร่อนแสนสถานไร้อาภรณ์ กลับกันได้
ฮะ
เซียวอูซิน อีกไม่ช้าคนของสำนักเก้ามังกร จะมาหาเจ้าแล้ว หากจะหนีก็รีบไปซะ
หนีไม่พ้นหรอก
ใช่ ชีวิตของเจ้าหนีพ้นได้ แต่ชะตาของเจ้า ไม่อาจหนีพ้น ยกเกี้ยว
นี่
เยอะเฮ้ย เจ้าทำอะไรเนะ
สู้สู้สู้เอาแต่สู้อย่างเดียว เจ้ารู้ไหมเมื่อกี้อันตรายแค่ไหน หากจินเซียนคิดจะฆ่าเจ้า เจ้าคงตายไปแล้ว
เออเจ้าเจ้าก็เห็นว่าข้าไม่เป็นอะไรแล้ว อ๋อจริงสิทำไมจู่ๆพวกเขาก็ไปเลยล่ะ
ข้าจะไปรู้ได้ยังไง
เจ้าเฉลียวฉลาดราวจิ้งจอกมีสิ่งใดไม่รู้ด้วยเหรอ
อาจเพราะเห็นหมัดมรณะของเจ้าเลยตกใจกลัว รู้สึกว่าไม่ใช่คู่ต่อกรเลยหนีไปกระมัง
หวังว่านี่จะเป็นเรื่องจริงนะ อาจารย์ เหตุใดเราต้องออกมาด้วยผู้นั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านเลย
พวกเจ้าจะเข้าใจอะไรอูเซียนผู้นั้นฝึกวรยุทธ์ลับทั้งสามสิบสองวิชาของสำนักหลัวชาสำเร็จแล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเจ้าคิด ที่สำคัญที่สุดก็คือหลิงจุน รีบเตรียมมาเอาไว้ ข้าจะกลับวัง
ขอรับ
มานี่
เออเออ อะไรของเจ้า
ยืนให้นิ่งๆ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไปหมดแล้ว ตอนนี้ มาคุยเรื่องสำคัญกันเถอะ
อืม เจ้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่
เหลวไหล ผ่านไปตั้งสิบสองปีแล้ว ท่านคิดว่าข้าเป็นเด็กห้าขวบอยู่เหรอ
ตอนที่เจ้าอายุห้าขวบเจ้าจำอะไรได้บ้างนะ
จำได้ตั้งมากมายเลยล่ะ จำได้ว่าตอนนั้น ข้ามักจะขี่บนไหล่ของท่าน ดึงหนวดเครายาวๆของท่าน ยังจำได้อีกว่าตอนนั้น ท่านสำแดงมีดโกนโลกันได้อย่างยอดเยี่ยมล้ำเลิศ แล้วยังจำอะไรได้อีกนะ จำได้ว่า ท่านทรยศพ่อของข้า
เออ
ตลอดสิบสองปีที่ผ่านมาข้าคิดมาตลอดว่า เจ้าจะมาฆ่าข้าหรือไม่ ข้าถามพระอาจารย์ว่างโยท่านบอกว่า สรรพสิ่งในใต้หล้าล้วนมีเหตุผล แถมสอนพระธรรมมากมายให้ข้า ข้าไม่ใช่พระสงฆ์ ไม่ค่อยเข้าใจในหลักธรรมมากนัก แต่ข้าก็คิดว่า ตอนที่เจ้ามาฆ่าข้า ข้าจะทำอะไรได้บ้าง ข้าก็คงจะ ส่งดาบให้เจ้า
ทำตามหลักพระคัมภีร์
มันนี่แหละที่ทำให้พ่อข้าตายข้าบอกให้ท่านฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวนี้ฆ่ามัน
ทุกเรื่องราวมีชะตากรรมเมื่อสิ้นชะตากรรมทุกอย่างจะสิ้นสุดบุญคุณความเครียดแค้นบนยุทธภพเมื่อเจ้าโตแล้วก็จะตัดสินใจได้เอง เข้าใจหรือไม่
พระอาจารย์บอกไว้ว่า ต้องมีมุทิตาจิต วางใจเถอะ ข้าไม่ฆ่าท่านหรอก
ข้ากลับหวังให้เจ้ามาฆ่าข้าทิ้งซะ ถ้าหากเจ้าไม่ฆ่าต่อจากนี้ไป ข้าจะต้องเจอกับเรื่องที่ยุ่งยากมากกว่านี้
ไม่ยุ่งยาก ขอเพียงแค่ท่านช่วยทำพิธีกรรมให้กับข้า
พิธีกรรมเหรอ แม้ว่าข้าจะบำเพ็ญตนอยู่ที่วัดต้าฟ่านอินแต่ข้าไม่ใช่พระสงฆ์
ไม่ได้ให้ท่านทำ ข้าต้องการให้ทุกคนในวัดต้าฟ่านอินทำพิธีกรรมนี้ให้ข้า